สายอาหารอีสานต้องห้ามพลาด นัวลึกอีสานสไตล์ ร้านอาหารอีสานแห่งใหม่ เปิดให้ลิ้มลองอาหารอีสานแท้ๆ คัดสรรวัตถุดิบสดใหม่ ปรุงอย่างพิถีพิถันกินแล้วติดใจแน่นอน ร้านนัวลึก ร้านอาหารอีสานแท้ๆ เปิดใหม่ในตำบลขามใหญ่ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบอาหารอีสาน เมนูเด็ดของที่นี่คือ ลาบขม ลาบดิบ หรือซกเล็ก ต้มแซ่บ รสจัดจ้านถึงใจ นอกจากนี้ยังมีส้มตำหลากหลายเมนู ไม่ว่าจะเป็นตำป่า ตำกุ้งสด ตำทะเล ราคาไม่แพงเลย แถมบรรยากาศภายในร้านตกแต่งด้วยสไตล์อีสาน อากาศเย็นสบายบ้านๆแบบอีสานแท้ นายกิตติภูมิ ธนเดชกิตติพงศ์เจ้าของร้านนัวลึกกล่าวว่า ปกติเป็นคนชอบทานอาหารอีสานลาบต้มอยู่แล้ว ประกอบกับชอบทำอาหารเอง เลยลองเปิดร้านอาหารสไตล์อีสานสำหรับที่มาของชื่อร้านนัวลึก มาจากความที่ตนเองชื่นชอบทำอาหารแล้วอาจจะติดความนัว นัวลึกๆ จะเรียกว่าติดเค็มปลายๆ ชอบรสเข้มข้นนิดนึง เลยตั้งชื่อร้านว่านัวลึก ที่ร้านมีเมนูเด็ดมากมายไม่ว่าจะเป็นส้มตำ ลาบ ต้ม ย่าง โดยเฉพาะส้มตำ ทางร้านได้ไปค้นหาแม่ครัวที่เป็นมือตำที่เป็นร้านลับในอุบล แม่ครัวร้านนี้อยู่ที่หลังโรงเรียนประทุมพิทยาคม หลายๆคนอาจจะเป็นแฟนคลับของเจ๊มน ร้านส้มตำหลังปทุมพิษหรือส้มตำสวนเห็ด ก็มาชิมได้ที่ร้านนัวลึกอีสานสไตล์ ในส่วนของยำต่างๆ จะเป็นยำแบบไทย และยำน้ำปลาร้า เป็นเมนูที่คิดค้นพัฒนาสูตรขึ้นมาเอง นอกจากนี้ยังมีเมนูย่าง อาทิปลาทับทิมเผา คอหมูย่าง ย่างเสือร้องไห้ และอื่นๆอีกหลายเมนู ใครที่อยากจะลิ้มลองความนัว ชิมรสชาติอาหารเข้มข้น ร้านอยู่ซ้ายมือก่อนถึงสี่แยกลูกมะขาม บ้านขามใหญ่ ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองอุบลราชธานี รับรองว่ามาแล้วจะติดใจ สำรองที่นั่งได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า หก หก ห้า ห้า หนึ่ง ร้านเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาไปจนถึงเวลา สองทุ่ม และในช่วงนี้ทางร้านยังมีบริการรับจัด meeting ดูบอลด้วย ซึ่งในวันที่ สิบสาม กันยายนนี้จะมีการจัด meeting อาร์เซนอลอุบล ที่ร้านนัวลึกอีสานสไตล์ จึงขอเรียนเชิญแฟนบอลอาร์เซนอลมาร่วมกันดื่มด่ำกับบรรยากาศการเชียร์บอลแล้วก็ทานอาหารอีสานด้วยกันที่ร้านนัวลึกอีสานสไตล์
ท่านใดที่อยากจะมาลิ้มลองรสชาติอาหารเข้มข้นแบบนี้ได้นะครับสไตล์อีสานแท้ๆอย่างนี้ก็มาได้ที่ร้านนัวลึกอีสานสไตล์บ้านขามใหญ่ตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับสำรองที่นั่งได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า หก หก ห้า ห้า หนึ่ง หรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะครับที่ at sign นัวลึกนะครับ N O U R L E A K นะครับผมเปิดตั้งแต่เวลา เก้าโมงนะครับไปจนถึงเวลาประมาณ สองทุ่มแล้วก็ถ้าวันไหนที่ลูกค้าอยากจะนั่งทานดึกกว่านั้นนะครับเราก็อาจจะเปิดดึกให้ได้นะครับผมจนถึงเวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับแล้วก็ร้านของเรายังมีบริการรับจัด meeting จัด ดูบอลด้วยนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีการจัด meeting อาร์เซนอลอุบลนะครับผมขึ้นมีแฟนคลับมาร่วมการจัดงานนะครับประมาณ ห้าสิบ ท่านด้วยกันนะครับแล้วก็วันที่ สิบสาม นี้นะครับเดือนกันยายนก็จะมีการจัด meeting อาร์เซนอลอุบลอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ร้านนัวลึกอีสานสไตล์ ก็เรียนเชิญแฟนบอลอาร์เซนอลนะครับมาร่วมกัน ดื่มด่ำกับ บรรยากาศการเชียร์บอลแล้วก็ทานอาหารอีสาน แล้วก็จิบเครื่องดื่มเย็นๆกับที่ร้านของเราได้นะครับวันที่ สิบสาม กันยายนนี้ครับผม